ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง น๊อต โมเดล ครับผม วันนี้พาติดตามภารกิจถมดินครับผมอยู่หลังวัด รถที่สองครับมาบ่ทันรถแรก ถมดินเป็นเศษอิฐเศษ ปูนครับผมขุดออกจากหน้าวัดเอามาใส่หลังวัดครับผม รถ แล่นอยู่คันเดียวครับผม มื้อนี้วิ่งอยู่คันเดียวครับผม รถแล่นอยู่คันเดียวครับ เอ้ยผมเคยพ่นอยู่ โอ้งามเลยก่อน รถที่สองมาแล้วครับผม มื้อนี้แล่นคันเดียวครับผม โอ้มัน ฮิโน เมกาครับผมแล่นคันเดียว
มาดำดูรถที่เอาเอาเอ็มร้อยขวดนึงมาดิ
ทางฝ่ายรถแมคโครก็เป็น
มาดำดูเอ็มร้อยขวดนึงมาดิ
โคมัสุ เอส เค สองร้อยครับผม ไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอโดนนะครับเสียฟ้าไปถ่ายคลิป <coughs> วิดีโอรถเกี่ยวเขา มันไปถ่ายคลิปวิดีโอรถเกี่ยวเขาต่อ รถที่สามครับผม มาถมดินรถที่สามครับผม ท่อลั่นๆครับผม เอาครับผมก็ถ่ายส่ำนี้แหละครับคลิปวิดีโอสั้นๆครับผม ปิดท้ายด้วยรถขนข้าวครับผมเป็นฤดูกาลเกี่ยวข้าวครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปถ่ายคลิปวิดีโอครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน๊อต โมเดลนำแหน่เด้อครับผมครับสำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ